มาเลือกชุดไปงานที่ไฮโซปาร์ตี้มีเลือกออกมากี่ตัว
ก็เลยแบบ ประมาณเกือบ10ชุดได้มั้ง
โอ้โห ไปหนึ่งงานแต่เลือกออกมา10ชุด แล้วเมื่อกี้ถามด้วยว่าเอาอีกไหม
เออ แต่แม่เนี่ยเลือกไปแล้วไว้ในใจแล้วเดี๋ยวไปเฉลยวันที่แม่ไป
มีในใจ มันเป็น sit down dinner ป่ะ
ที่เดี๋ยวเนี่ย
<laughs> อะไรอย่างนี้ลูกไปเลือกกระเป๋ากับมีแล้วลูกจะเลือกถูกได้ไงอะ
ต้องใช้ความสามารถสิคะต้องใช้ความสามารถสิคะ
ทุกคนนางมาแล้วนะคะเชิญค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
vlog มาเลือกชุดไปงาน เพราะว่าอาทิตย์หน้ามีไปงานที่ไฮโซปาร์ตี้
งาน
มีก็จะต้องมีการเตรียมตัวแบบจริงๆมีก็ชอบเตรียมตัวก่อนอยู่แล้วหลายๆวัน เพราะว่าก็จะต้องแบบ fitting อะไรอย่างงี้ใช่ไหม วันนี้ก็เลยจะแบบว่ามาช่วยเลือก มีบอกว่าให้เราทายว่าแบบมีจะใส่ชุดไหนไป แล้วเดี๋ยวมีจะไปเฉลยวันที่มีไปงาน
เออ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราทายถูกไหม งานของมีก็คือจะเป็นงานไฮโซปาร์ตี้นะคะ ซึ่งเขาก็มีธีม
ค่ะ มีธีม
คือจริงๆทุกปีของไฮโซปาร์ตี้อ่ะก็จะมีธีมแหละ ช่วงหลังๆก็จะเป็นธีมคล้ายๆเดิม ก็คือเป็นแบบ evening attire อะไรเงี้ย ก็คืออะไรง่ายๆ แบบว่าไม่ต้องคิดเยอะแบบว่าเป็นชุดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ชุดกลางคืนอ่ะเออชุดกลางคืน
แต่ด้วยความที่พอมันเป็นชุดกลางคืน evening attire มันก็จะมีความกว้าง
ไอ้นี่ก็อยากใส่ไอ้นั่นก็อยากใส่อะไรอย่างเงี้ย่เออ
อันนี้ก็ยาก ใช เพราะว่ามันก็จะไม่มีธีมสีใดๆอะไรเงี้ยก็สวยเรียบโก้หรู
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทายถูกไหมนะคะทุกคน
กระเป๋าด้วย
แล้วเดี๋ยวไปเลือกกระเป๋าด้วย
เออ
โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีชุดไหนบ้างที่มีเอามาวางไว้ไปค่ะ
ค่ะ
มีเลือกออกมากี่ตัว
ประมาณเกือบ10ชุดได้มั้ง
โอ้โห ไปหนึ่งงานแต่เลือกออกมา10ชุด แล้วเมื่อกี้ถามด้วยว่าเอาอีกไหมเอาออกมาเลือกอีกไหม
เออ ใช่
บอกว่ามีพอไปงานเดียว
เออใช่เมื่อกี้บอกเขาว่าเอาอีกไหมลูกมาเลือกอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกพอแล้วพอแล้ว
อันนี้เกี่ยวไหม
อันนี้ด้วยสิคะอันนี้ด้วยเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยไล่มาเออเนี่ยให้เขาเลือกดูซิว่าแม่จะเลือกชุดไหนเลือกที่รักมักที่ชัง
อ๋อ อันนี้หนึ่ง สอง อันนี้คืออะไรบิยาน
มันอยากได้ไปหมดใส่อ่ะ ให้เขาเลือกให้เขาเลือกให้ไม่ใช่ให้เขาลองคิดว่าแม่จะเลือกชุดไหนเออลองดูซิว่าเขาจะเลือกถูกใจแม่หรือตรงใจแม่หรือเปล่าแต่แม่เนี่ยเลือกไปแล้วไว้ในใจแล้วเดี๋ยวไปเฉลยวันที่แม่ไป
ยากมาก มีในใจ อะไรอย่างนี้ลูกไปเลือกกระเป๋ากับมีแล้วลูกจะเลือกถูกได้ไงอะ
ต้องใช้ความสามารถสิคะต้องใช้ความสามารถสิคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ๋อก็ช่วยเลือกอ่ะ
ลูกต้องก็ถ้าสมมติลูกเลือกชุดไปแล้วลูกก็ต้องคิดแล้วว่า
ชุดนี้มันก็ต้องเข้ากับกระเป๋าอันนี้ ใช่ก็ลูกต้องเลือกไปเลยไงหนึ่งชุดไง อ๋อโอเค เออว่าย ากอ่ะ นี่ลูกจะเลือกชุดนี้นะแต่นี่ก็ต้องไปเอากระเป๋าใบนี้นะอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่ของมีตอนนี้ที่เราเห็นก็คือมี1
อ่า
2 3 4 5 ก็จะเป็น5ตัวที่เป็นบียาน แล้วก็1ชุดกอม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นชุดตัดสั่งตัดเนาะ
นี่ อืม
ก็ชุดกอมเหรอ
ลองดูสิ
กอมไม่น่า
อืม
เพราะว่ากอมมันใส่ไปแล้ว
ยัง
เอาอย่างอีกเหรอ
ยังชุดนี้ไม่เคยใส่
แล้วก็ไม่แน่นะกอม
อืม
แต่พอแบบมันเป็นเรียบหรูอ่ะกลางคืนเราก็รู้สึกว่ามีน่าจะเลือกบียาน เพราะว่ามันน่าจะหรูเหมาะมันเป็น sit down dinner ป่ะ
ที่เดี๋ยวเนี่ย
ถ้าเป็น sit down ถ้าเป็น sit down ก็อาจจะแบบต้องแบบอะไรแบบฝักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออยากว่ะ เพราะว่าที่เราอ่ะรู้สึกว่ามีจะเลือกบียานเพราะว่าไฮโซปาร์ตี้ชอบมาสัมภาษณ์เรื่อง
อืม
outfit เราก็จะตัดที่เป็นพวกแบบสั่งตัดออก <laughs> แต่เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะหรูเพราะเราทายว่ามีจะเลือกอันนี้เพราะด้วยความที่มันเป็นกลางคืน
เออ
มันก็จะแบบน่าจะเหมาะกับกลางคืนที่สุด
อืมอืม
แล้วก็เหมือนมีน่าจะใส่ไปนานแล้ว
ไม่เคยโอ้ยใส่ไปหนเดียวเอออันนี้ใส่หนเดียว
อันนี้ใส่หนเดียวใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่าเออมีน่าจะวนกลับมาแหละคือตอนแรกอะเราลังเลระหว่างอันนี้กับบียานอันนี้
อ่าเออเออ
เออแต่ว่าเรารู้สึกว่าอันนู้นน่ะมีความโก้หรูกว่าเหมาะสำหรับงานกลางคืนมากๆอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
โอเค เราเลือกอันนี้เคาะ
อันนี้นะ จบนะข้ออันนี้
อันนี้ คือจริงๆเมื่อกี้ก็มีความลังเลกอมตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าในเมื่อมีบอกมียังไม่เคยใส่
ยังไม่เคยใส่
ก็แบบเออหรือว่าอันนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอมันเป็นงานที่มันแบบหรูแล้วแบบ sit down dinner มากๆ เรารู้สึกว่าแบบมีน่าจะเลือกอะไรที่มันมีความ formal นิดนึง เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันนี้มันเล่นเล่นไปนิดนึงแบบว่าไม่น่าเหมาะกับงานกลางคืน
อือหือ
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันจะต้อง formal คือมีน่าจะมาทางบียานมากกว่า คือก็มีความลังเลนะ จริงๆ อันนี้ก็แอบลังเล เพราะว่ามันด้วยความที่มันปักเยอะพอมีชอบอะไรที่มันปักเยอะแต่อย่างที่บอกว่าไฮโซปาร์ตี้เขาจะชอบถาม outfit ว่าแบบใส่ของอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืมอืมอ้าวเราก็มีคำตอบ
มีก็จะ ก็รู้ไงแต่ว่าพอถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบบียานอะไรเงี้ยมันก็ตอบง่ายไง
เออ อืม
โอเคเราขออันนู้นสีดำสีดำ
อืมเขาเคาะแล้วนะ แล้วดูสิเคาะตัวนี้แล้วก็ต้องมีกระเป๋าเออแล้วเดี๋ยวเราไปดูกระเป๋ากันว่า
กระเป๋า เดี๋ยวไปเลือกกระเป๋ากัน ว่าเราจะเลือกอะไร
กระเป๋าก็จะมีกระเป๋ากลางคืนก็ล็อตนี้
ถ้าให้เราเลือกเรามีในใจอยู่แล้ว
เออ
เราจะเลือกอันนี้
นี่เขาเลือกอันนี้นะคะเซตนี้
เซตนี้
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นชุดนี้ก็คือกระเป๋าใบนี้คือมันก็เข้าเลยแหละเพราะว่าไอ้พวกกระไหล่ต่างๆกระไหล่นะจ๊ะกระไหล่ต่างๆมันก็คือสีเงินใช่ไหมกระเป๋าอันนี้ก็เป็นสีเงินแล้วมันก็จะมีเพชรๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
นี่แหละ นี่คือ outfit ของที่เราเลือกแล้วจริงๆ
นะคะ
ถ้าสมมติว่าเวลาไปงานมีเกณฑ์เลือกเสื้อผ้าอะไรไหม
มีเกณฑ์เลยเพราะว่า
หนึ่งก็คือดูธีมก่อนใช่ไหม
ดูธีมก่อนว่าเขามีธีมอะไรถ้าเขาบอกว่าธีมดำเอาละเราโอ้ชอบเลยเพราะว่าจะมีชุดกอมเยอะมากที่แบบอลังอลังอะนะแล้วก็ยังมีอีกหลายชุดเลยที่ยังไม่ได้ใส่ของกอมอะนะคะแต่ถ้าเป็นสีสันเนี่ยโอ้โหเครียดแต่ถ้าเขาบอกมาเร็วเราก็จะจัดหาได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่เป็นคนที่ไม่ได้มีเสื้อผ้าหลากหลายสีพูดง่ายๆเพราะว่ามันจะมีสีที่เป็น
อืม อืม อืมเนี้ย
fix ที่ตัวเราเนี่ยมีเยอะมากก็คือดำเทาโอรสครีมขาวก็จะมีแค่อย่างเงี้ยแต่พอมันมีบางทีแบบบางงานนะน้ำเงินเทาเลือดหมูอะไรเงี้ยโอ้เครียดละไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆยากมาก
ยาก พาสเทลอย่างเงี้ยยากมาก
โอ้ยากมากพาสเทลนี่แบบลืมกลืนแม่ไปได้เลยแทบจะไม่มีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเฉลยในวันที่แม่แต่งตัวไปงานว่าแม่ใส่ชุดไหนแล้วพระเพื่อจะรู้คือวันนั้นพร้อมกระเป๋าแม่จะใช้กระเป๋าใบไหนแล้วก็ชุดอันไหน
ว่าเราเลือกถูก ถูกไหม Oh my god
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแล้วเรามาทายกัน
เดี๋ยวไปเพราะว่าเดี๋ยวมีต้องไปแต่งหน้ากับมด
ลูกๆก็ทายในใจกันไว้ ใช
เดี๋ยว่เราไปเจอกับคุณมดเอกเมคอัพเหมือนเดิมเลยค่ะ
ใช่ ถูกค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกับคุณมดนะคะ คุณคือใครนะคะ
หันมาอีกทิศหนึ่ง
เป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพค่ะ
คุณ
มือวางอันดับหนึ่งของแม่อุค่ะ
คนเดียวเท่านั้น
นี่นะบอกเลยนะคะคนเดียวจริงๆเพราะอะไรไหมมีอีกงานหนึ่งนะงานเริ่ม 6:30 เย็นต้องแต่งหน้ากับนาง 10 โมงเช้า
เพราะนางไม่ว่าง
เพราะนางไม่ว่างอันนี้เรื่องจริงเพราะเราต้องแบบยอมตามเขาอ่ะเพราะนั้นบอก
ใน
แม่เห็นไหม
เลยว่า ไม่เคยใช้สิทธิพิเศษ
เพราะว่าเครื่องสำอางเราลงมนไว้แล้วค่ะ
ลงมน
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะกำลังทาปากเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชุดที่เราเลือกจะเป็นชุดที่คุณอูเลือกหรือเปล่า
แม่ไปไฮโซปาร์ตี้ปีนี้ปีที่เท่าไหร่
21
21 ตั้งแต่ครบ15
ใช่
ปีอะ
ปี
15ตอนนี้ก็ 6 ปี
15 ลบ 21 เอาที่รู้จักกับลูกใช่
6 ปี ใช
ใช่
ไหมเป็น่มือวางอันดับหนึ่งมา6 ปีนะคะ
ไม
หนูจำได้ว่า 15 ปีเพราะว่าตอน15เขาจัดที่หัวหิน
่
เดี๋ยว
ดูเด็กคนนี้ เออใช่
แม่ของเล่นมาใหม่อีกแล้ว
วันนั้นนะคะพระเพื่อนนะคะเขาเลือกชุดใช่ไหมคะบอกเลยว่าผิดค่ะที่แม่จะไปงานไฮโซปาร์ตี้นะคะเดี๋ยวแม่จะลงไปเฉลยให้เขาดูก็แต่งชุดลงไปเลยนะคะแต่ณตอนนี้มาเลือกกระเป๋าก่อนจะเอาใบไหนในเมื่อเขาเนี่ยเลือกกระเป๋ากับชุดไปแล้วเนี่ยคือผิดทั้งกระเป๋าและชุดเลยชุดของแม่เนี่ยมันก็จะออกเป็นสีแบบโอรสสีส้มๆใช่ไหมคะตอนนี้ก็แบบใจนี่นะยังคิดอยู่เลยเอ๊ะจะเอากระเป๋าใบไหนดี
ประมาณนี้ค่ะลองดูนะคะว่าจะเอายังไงยังเลือกไม่ค่อยถูกเลยค่ะคิดว่าเนี่ยก็คงจะเป็นแนวนี้นะคะมาดูด้านนี้อีกทีสิคะใจก็คิดเหมือนกันนะว่าจะเอาใบนี้มันจะเข้าไหม
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าอาจจะเอาใบนี้เนี่ยออกมาตั้งไว้ก่อนแล้วก็อีกใบหนึ่งไม่รู้เอาเป็นตุ๊กตาดีไหมเนี่ยน่าจะเป็นตุ๊กตาตัวนี้เดี๋ยวเรามาเทียบดูนะคะระหว่างแม่ใส่ชุดแล้วเนี่ยมาดูว่าระหว่างกระเป๋าใบนั้นกับตุ๊กตาใบนี้เนี่ยอันไหนเข้ากับชุดมากกว่าชุดนี้ค่ะพระเพื่อนเขาไม่ได้เลือกชุดนี้นะคะแต่แม่เลือกชุดนี้เขาเลือกผิดค่ะแต่เดี๋ยวมาดูนะคะว่ากระเป๋าใบไหนจะเข้ากับชุดนี้นี่เข้าไหมคะสีเขียว
เข้ามา
เข้ามา
สีเขียวใช่ไหม
สีเขียวก็เข้านะแม่เพราะมันมีปากแบบ สีเขียว
ใช่นี่ไงไม่เขียวเดียวกันไหมคะ
เดียวกันแต่มรกต
เขียวเดียวกันเลยค่ะ
แต่ถ้าเป็นตุ๊กตานี้
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาก็สวยอะแม่
ให้ feel แบบ
เนี่ย
ตุ๊กตาก็สวย
น่าเอาตุ๊กตาดีกว่าเนาะ
ตุ๊กตาดีกว่าแม่
เนาะ
ตุ๊กตาดีกว่า
แต่ตุ๊กตาอ่ะแม่คิดว่าแม่จะเลือกเป็นตุ๊กตาตัวนี้นะคะกระเป๋านี่นะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเข้ากับเสื้อผ้าของแม่เดี๋ยวนะคะจะใส่ลงไปเฉลยให้เพื่อนๆเขาดูนะคะว่าเขาเลือกผิดค่ะ
จึงมา
ทุกคนนางมาแล้วนะคะเชิญค่ะ
มาแล้วค่ะ
ว้าว
นี่แหละ
ก็คือถ่ายผิดทั้งหมด
เป็นไงคะ
สวยมากค่ะ
โอเคใช่ไหมคะ
สวยมาก
สวยมากได้ทุกมุมของบ้านแล้วเนี่ย
สุด
ดูผสมหน่อยดิ นี่ นี่ เออสวย แต่กล้องเก้ากล้องจริงจ้างงมาก
ประสบความสำเร็จมาจนถึงปีที่ 21 นะคะ มาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหญิงปิยมนด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จ 21 ปีของนิตยสารไฮโซปาร์ตี้ค่ะ ขอแสดงความยินดี congratulations to High So Party ด้วยนะคะ ที่เดินทางอยู่คู่กับพวกเรามาอย่างยาวนานค่ะ
คงเห็นกันในคลิปแล้วนะคะว่าแม่อัวเลือกชุดไหนนะคะ แต่วันนี้ที่มาปิดคลิปเนี่ยนะคะวันนั้นลืมนะคะ ก็เลยมาปิดเอาวันนี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ แต่คลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้แม่อู้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ